ฟินแลนด์หนึ่งในประเทศที่มีระบบการศึกษาที่ดีที่สุดในโลก การจัดการของฟินแลนด์จะยึดเด็กเป็นศูนย์กลาง มุ่งเน้นให้นักเรียนมีคุณภาพชีวิต และความสมดุลทั้งโรงเรียน บ้านและเวลาส่วนตัว รวมถึงความเท่าเทียมทางการศึกษา ทำให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ส่งเสริมคุณลักษณะพื้นฐาน และทัศนคติที่ดีต่อสังคม ถอดบทเรียนแห่งความสุขของระบบการศึกษาฟินแลนด์ที่เน้นความเท่าเทียมนักเรียนทุกคนมีสิทธิ์ได้รับการศึกษาฟรีในสถานศึกษาที่มีคุณภาพทั่วประเทศ ให้นักเรียนได้เรียนรู้ผ่านการเล่น เพราะว่าฟินแลนด์ให้ความสำคัญกับการศึกษา โดยเฉพาะในระดับก่อนวัยเรียน การเล่นเชิงสร้างสรรค์จะทำให้เด็กเกิดพัฒนาการ พื้นฐานความเจริญเติบโตในทุกๆด้านของเด็กอย่างมีคุณภาพ ขณะที่การเรียนรู้ส่วนบุคคล ระบบการศึกษาในฟินแลนด์ไม่มีการทดสอบเพื่อวัดระดับ หรือการแข่งขันทั้งระดับสถานศึกษาและระดับบุคคล การจัดให้มีมาตรฐานการศึกษาเท่าเทียมกันเพื่อให้นักเรียนทุกคนได้มุ่งสู่เป้าหมายของตัวเองตามความสนใจและความถนัดส่วนบุคคล โดยไม่มีข้อจำกัดทางการศึกษา ชั่วโมงการเรียนรู้เข้าเรียนวันละ 5 ชั่วโมง คาบเรียนละ 45 นาที เพื่อให้นักเรียนมีเวลาส่วนตัวสำหรับเรียนรู้เรื่องที่สนใจ ระบบการศึกษาแบบฟินแลนด์ไม่ใช้การสอบเป็นเครื่องวัดผลสัมฤทธิ์การเรียนมีเพียงการสอบวัดผลแห่งชาติหลังจบการศึกษาภาคบังคับเท่านั้น แต่การวัดประเมินผลระหว่างเรียนจะทำผ่านการประเมินเชิงคุณภาพรูปแบบต่างๆ เพื่อการพัฒนาการเรียนรู้ทักษะทางอารมณ์และสังคมของเด็กเป็นหลักไม่มีการบ้าน นักเรียนในประเทศฟินแลนด์เริ่มการศึกษาตั้งแต่อายุ 7 ปี มีชั่วโมงเรียนในโรงเรียนสั้น การบ้านน้อย เพื่อให้เด็กๆ มีเวลานอกห้องเรียนสำหรับการเรียนรู้โลกภายนอกด้วยตัวเอง ผ่านการเล่น ทำกิจกรรมที่ถนัดและสนใจ ส่งเสริมคุณลักษณะพื้นฐานสำหรับวัยที่จะเติบโตขึ้นไป ที่ฟินแลนด์นักเรียนทุกคนจะได้รับอาหารฟรีถูกหลักโภชนาการจนจบการศึกษา มีการเสิร์ฟอาหารกลางวันให้นักเรียนทุกคนตั้งแต่ปีพ.ศ. 2486 สร้างครูมีคุณภาพเพื่อยกระดับการศึกษา คุณสมบัติสำหรับการเป็นครูสูงมากมีเพียง 10% ของผู้สมัครเท่านั้นที่ได้รับการคัดเลือกให้ได้รับอาชีพครู และครูในฟินแลนด์จะต้องมีวุฒิปริญญาโทขึ้นไป ไม่ว่าจะเป็นครูในระดับการศึกษาใดก็ตาม ด้วยเหตุผลนี้อาชีพครูจึงไม่มีการประเมินผลที่เป็นผลโดยตรงจากกระบวนการคัดเลือกที่เข้มงวด ความเป็นอิสระของครูซึ่งครูได้รับการสนับสนุนจากการให้อิสระในการพัฒนาวิธีการเรียนการสอน เพื่อกระตุ้นให้เกิดการพัฒนาตนเองของครูแต่ละคนแม้ฟินแลนด์จะได้ชื่อว่ามีระบบการศึกษาที่ดีที่สุดในโลก แต่บุคลากรภาคการศึกษารวมไปถึงภาครัฐและเอกชน ยังคงมุ่งมั่นที่จะหาทางทำให้ระบบการศึกษาพัฒนาขึ้นไปอีกเสมอมา
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.